สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับช่องไทยสุรินทร์สัญจรครับ วันนี้ไทยสุรินทร์สัญจรจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการ ลอยกระทงนะครับ คืนวันลอยกระทง ที่จังหวัดอุดรธานีว่าเป็นอย่างไรคึกคักแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ตรงจุดที่เป็น มุมตรงนี้จะปกติจะเป็นที่จัด ลานดนตรีตรงนี้นะครับ จะมีการประกวด อะไรต่างๆ แต่เนื่องจากว่าปีนี้นั้น อย่างที่ทุกท่านได้ทราบกันดีก็คือ วันเป็นวันที่ทาง สมเด็จ พระพันปีหลวงนั้นท่านเพิ่งจะ จากเราไป เพราะฉะนั้นทางจังหวัดก็เลยได้งดกิจกรรมการจัดประกวดต่างๆนะครับ แต่ว่า ยังคงมีร้านค้านะครับมาจำหน่ายแล้วก็ให้ แต่ละคนนั้นมา ร่วมกิจกรรมมาทำมาลอยกระทงได้ตามปกตินะครับ ร้านค้าก็ยังคงมี ขายเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งแม่ค้าเยอะมากแล้วก็คนที่มาเที่ยวงานมาลอยกระทงก็เยอะมากเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่คือจุดที่ ริมหนองประจักษ์นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ประมาณ เวลาประมาณ 3 ทุ่มกว่านะครับก็คนเยอะยังเยอะมากเลยครับ แล้วก็จะคงจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น จุดศูนย์กลางใจเมืองของจังหวัดอุดรธานี แล้วก็เป็นแหล่งน้ำหนองน้ำที่ใหญ่ แห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นที่พักผ่อนเป็นที่ออกกำลังกายของจังหวัดอุดรธานี นะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ส่วนอย่างวันนี้ก็มีกิจกรรมพิเศษก็เป็นวันเป็นประเพณีลอยกระทงของไทยเราก็คนก็มาเที่ยวมาลอยกันเยอะมากเลยครับ สำหรับมุมนู้นมองไกลๆนั้นจะเป็น โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหนองประจักษ์นะครับ นี่ครับริมหนองประจักษ์ของจังหวัดอุดรธานี โอ้คนมา ลอยกันเยอะเลยครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปหาที่ลอยกันนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนนั้นจะเป็น ถนนรอบหนองประจักษ์นะครับ ซึ่งณตอนนี้นั้น ก็จะมีแม่ค้านะครับ มาจำหน่ายสินค้า อาหารการกินแล้วก็ของทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงกระทงต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งยาวนะครับ รอบหนองประจักษ์นี้หลายกิโลเลยครับผม ผมเองก็ไม่รู้ว่าถ้า วิ่งรอบหนองประจักษ์นั้นจะเป็นระยะทางกี่กิโล ครับ แต่ว่าไกลเยอะไกลมากครับ ไกลมาก เห็นว่า แต่ละคนนั้นก็ มากันแบบ คึกคักเลยครับ โอ้โหปีนี้ทำ ที่ให้ ลอยผ่านรางน้ำด้วยครับสไลเดอร์ลอยกระทงนะครับ โอ้โหน่าเป็นการเป็นไอเดียใหม่ ซึ่งเมื่อแต่ก่อนนั้นเราอาจจะลอย ขอบอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มันก็จะไม่ไปไกลเท่าไหร่ ครับเราต้องเคลียร์ออกไปบางทียังไม่ทันได้ออก ไปจากหน้าเรานะครับ มีคนมาเก็บ กระทงเราซะแล้ว ปีนี้ทางเทศบาลก็ทำสไลเดอร์ อย่างนี้ครับ โอ้โหดีเหมือนกันครับผม ปล่อยแล้วก็จะไหลไปโน่น ครับ แล้วก็ไปอยู่ กลางทางโน้นเลยก็ดีเหมือนกันนะครับผม
ถ่ายทางคนเดียวน่ะ
แต่ว่า ทาง ทีมเราก็ยังเลือกที่จะมาลอยแบบธรรมชาติ เหมือนเดิมอยู่ครับ
ก็ยังคงเศร้ากล้าเว้า สู้
เดี๋ยวมาดูตรงนี้เขามีกิจกรรมอะไร
ระหว่างทางกับน้องสาว คนข้างหน้า เป็นคนโค ไปโลดเดินจ้าบ่ต้องห่วง
ครับอ๋อครับผมคิดอยู่ครับ
อย่างหัว
เดี๋ยวปลั๊กกีตาร์ให้แกเนี่ยนะครับเนี่ยปลั๊กตัวนั้นมันดับ ตรงกีตาร์สายตาดี
มาส่งไอ้ไว้สำนีลา กลายมา ให้เขาพา ยัง บ่เกียดบ่คงบ่จมยัง ระหว่างทางน้องมีโอ้ยห้องดาคนหลายคนก็เสียงแหบนะ ยังดีที่ได้เริ่มต้น
โอ้
น้องเคยเป็น ยังดีที่ได้เริ่มต้น ใครเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้องที่พา ยา มาส่งให้ได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อ สมหวังที่ปลายฟ้า
ครับนี่ก็เป็นศิลปินมาเปิดหมวกนะครับ
โอ้ น้ำสามเทียลง
ซึ่งคุณหน้าคุ้นตาอยู่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือคันเปลี่ยนจากเสียงปรบมือนี่แบ่งร้อยแบ่งพันหยอดกล้องก็ดีเด้อจ้าเด้อ
ก็ บรรยากาศ
อ๋อ
ครับนี่คือบรรยากาศใน
ขอเพลงหยังคะ โอ้
วันลอยกระทงที่จังหวัด
ย
มาอีกแล้ว
อุดรธานีนะครับ
CAO หรือเปล่า
ขอแต่เธอแรกเบอร์โทรเดี๋ยวให้น้องแก้วร้องให้กันละกันนะคะ
ขอเช็คตัวเล็กเปิดโทร
ลองบ่เป็นค่ะ
ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปถาฟัง
ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเพลง
เดี๋ยวไปถาฟังเด้อ อย่าไก่นักร้องหลายเด้อนักร้องเป็นมาวอ
ตัวนี้ไม่ใช่นักร้องหญิงอยู่ โอเคไปเต้นตรงนู้นตรงซ้ายมือหนุน
ขออนุญาตนะครับ เพลงแก้วออกสักหน่อยนะครับ
ไปถาฟังเด้อจ้ะ
เพราะว่า เราจะไม่สามารถทำการแสดงได้นะครับถ้าหากมีแบบว่าคนไหนที่ว่ามาทางด้านหน้านะครับต้องขอเพลงจะมา
ผู้ชาย
ตอนนี้เราก็กำลังจะมาลอยกระทง ครับแล้วก็ นอกจากจะลอยกระทงแล้วใครที่อยากจะปล่อยปลานะครับก็มีบริการเหมือนกันนะครับปลาไหล
ไม่ร้อง โอเค
ครับ
ไปทำพริกเหรอ
รับแต่เงิน
มันจะมีว่าเราจะลอยตรงนี้หรือจะลอยตรงสไลเดอร์ก็มีสไลเดอร์
สไลด์นี่แหละ
โอเคงั้นจะลอยตรงนี้ก็ลอยโอเค
มีภาพมีมือถือถ่ายเหลือไหมล่ะ
มาซื้อให้กดมาเลย
มาให้แม่ถ่ายเองดีกว่าไม่ไว้ใจพ่อ เอาลายไหนลายตั้ง
ลายตั้งอะไรครับ ตัวนี้ค่อยแสง เขียนไหมแม่ วิดีโอได้ดีคุณผู้ชม
เอาให้มันเห็น
แล้วภาพนิ่งถ่ายหรือยัง
ไปแคปเอาเอง
ไม่แคปเอารูปนิ่งเลย
ไหนของเรา ไหนของเราอยู่ไหน
จะลอยกันเลย
ลอย
เห็นแล้ว มันก็ชนกันอยู่ดี
ถ่ายรวม
มาทางนี้มา
อาเก่ง รวมกระทงไงไม่มา เอาพ่อมาไหมล่ะ หยุดสต็อปของเจ้าของไปก่อนแหม ตาลเขาจะถ่ายให้
ทีนี้เลย
สิ่งร้อยจังเริ่มไปแล้ว
ลาล่าหันมาหน่อย ลอยไปแล้วลอยไปเลย ลอยไปแล้วลอยไปเลย
ร้อยทุกข์ร้อยโศกร้อยโรคร้อยภัย
ไม่จมไม่จม
เหลือแต่สิ่งดีๆ
ลอยดิเสยเลย
ลอยสวยด้วยนะ
ไปฝ่ายฝ่าเลยไป
ไปถึงฝ่าย
ไม่น่าถึง
พ่อมาแม่
ให้ไวเทียนจะหมดก่อน
เอาอันนี้ก็สิมาจอเอาคนเหียงกระดอกกระเดียแต่โอ้ยพอก็บ่พักหน้าจอก่อน
โอเค งั้นก็ถ่าย
ตามติดชีวิตยูทูบเบอร์ไป
โทรศัพท์ร่วงลงน้ำ
นาลาล่าออกมานี่มันจะเป็นรักสามเศร้า
รักสามเศร้าเราสามคน
กว่านะโอ้ หักกันแท้เนาะ
อืม รักกันดีตีกันทุกวัน
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
<laughs>
ตกน้ำต่อมแต้ม
ถึงเวลาสมควรแล้ว เราลอยกันมาแล้ว
เอ๊ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันไม่มีใครหยิบน้ำไง
ไปอีหลีตัว บ่หลงทางเลย เอายังลงไปอยู่
ครับโอเคเราก็ได้ทำการ ลอยกระทงนะครับ การลอยกระทงก็ถือเป็นการมาขอขมาต่อ แม่น้ำ
ไม่จมเหมือนกันแต่ว่าลอยทวนน้ำ
คงคา ขอขมาต่อสิ่งที่ทำผิด พลาดหรือทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับถือว่าเป็นการบูชา
เอาละลายนี่กลับ เอา
พระพุทธเจ้าด้วย และเป็นการขอขมาต่อ แม่น้ำด้วยนะครับ ตามความเชื่อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ได้มาชม ก็ เดี๋ยวชมบรรยากาศ อื่นๆในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ